ครูแนน วารุณี วิรุฬห์กร CEO and บรรณาธิการบริหารสำนักพิมพ์อ่านแล้วรวย Read and Rich Publishing จัดงานเปิดตัวสำนักพิมพ์ Read and Rich Publishing พร้อมทอล์คโชว์ในหัวข้อ หาเงินง่ายๆ สไตล์คนขี้เกียจ โดยมีวิทยากรหลักบาร์จ ปณัตกร ใจมั่น เจ้าของหนังสือหาเงินง่ายๆ สไตล์คนขี้เกียจ พร้อมด้วยวิทยากรและ Speaker พิเศษที่มาแบ่งปันเคล็ดลับและวิธีการสร้างรายได้ในโลกออนไลน์ พร้อมเคล็ดลับการประสบความสำเร็จของแต่ละท่านในงาน ณ BGC Hall The Jas รามอินทรา
ก็วันนี้นะคะเป็นการเปิดตัวสำนักพิมพ์นะคะ ชื่อสำนักพิมพ์อ่านแล้วรวยนะคะ ก็มีการจัดทอล์กโชว์นะคะ โดยที่มี speaker ทั้ง 7 ท่านนะคะ มาให้ความรู้เกี่ยวกับการหาเงินง่าย ๆนะคะ สไตล์ของแต่ละท่านค่ะคอนเซปต์ของวันนี้ โดยที่ผู้ร่วมงานคือคนที่ซื้อหนังสือหาเงินง่ายๆ สไตล์คนขี้เกียจค่ะ ก็ได้เข้าร่วมทอล์กโชว์วันนี้ฟรีค่ะ สิ่งที่คาดหวังก็คือหวังว่าทุกคนนะคะจะได้ไอเดียได้ความรู้ได้เทคนิคการหาเงินกลับไปค่ะ ไปต่อยอดรายได้ในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนาะเราจะได้มีรายได้ที่ 2 3 4 ต่อไปค่ะ ก็หนังสือเล่มแรกของสำนักพิมพ์นะคะ
ครับ
ชื่อสำนักพิมพ์ ชื่อหนังสือนะคะ หาเงินง่ายๆสไตล์คนขี้เกียจนะคะ โดยที่ตอนจุดเริ่มต้นนะคะ ก็คือเราได้คุยกับบาสได้มีโอกาสติดตามกันในโซเชียลนะคะ
อืม
เป็นแฟนคลับเขานะคะ ก็เลยได้คุยกันแล้วก็รู้ว่าเฮ้ยบาสเนี่ยมีเทคนิคการหาเงินในออนไลน์คือเยอะมากมากกว่า 20 ช่องทางก็เลยสนใจก็เลยแบบได้พูดคุยกัน แล้วก็ได้ทาบทามมาออกหนังสือโดยที่ keyword ของหนังสือเล่มนี้ค่ะ ก็คือ 29 กระบวนท่าในการหาเงินแบบง่าย ๆ ค่ะ โดยที่ลงทุนน้อยที่สุดเนี่ยค่ะ
ครับหนังสือเล่มนี้เกิดขึ้นมาจากมันเป็นต้นฉบับที่เขียนมาไว้นานแล้วฮะแต่ว่าคือต้องบอกว่าก่อนเท้าความไปครับมันคือ ผมเขียนจากเหตุการณ์จริงที่ผมติดหนี้นะครับแล้วก็พอปลดหนี้ได้เราก็แกะสู่ความสำเร็จจากประสบการณ์จริงแล้วออกมาเป็นเล่มนี้ฮะคือ29กระบวนท่าเนี่ยมันคือการหาเงินที่ลงทุนน้อยที่สุดหรือแทบไม่จะลงแทบจะไม่ได้ลงทุนอะไรเลยเพราะว่าผม หาเงินแบบนี้เพราะว่าไม่มีต้นทุนตอนนั้นคือพอเราต้องทำยังไงก็ได้ให้เราจ่ายหนี้วันละเดือนละ800,000ได้ครับมันก็เลยเกิดมาเป็นหนังสือเล่มนี้มันคือ เคล็ดลับในแบบของผม ที่สามารถหาเงินได้นะครับก็เลยแบบอยากจะให้ทุกคนนะครับที่อ่านไปได้ความรู้แล้วก็พออ่านไปแล้วได้แนวคิดอะไรบางอย่างกลับไปเป็นเขาเรียกว่าเคล็ดลับของตัวเองครับผม
ใช่ค่ะ ตอนนี้มีจองในออนไลน์นะคะ แล้วก็จะเข้าร้านทางทั่วประเทศนะคะในวันที่ 1 กันยานี้ค่ะ ติดตามได้ทาง Facebook สำนักพิมพ์นะคะ อ่านแล้วรวย แล้วก็ทุกช่องทางของขีดเขียนนะคะเดมี่นะคะ แล้วก็มี ทางเพจของคุณบาสนะคะบาสเฉยๆ แล้วก็หนังสือเนี่ยจะวางทั้ง C1 ในอินทั่วประเทศค่ะใช่
วางตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศครับผม
ก็ใน speaker ทั้งหมดที่มาวันนี้เราก็ได้มีการพูดคุยเบื้องต้นนะคะ ในการอ่านออกหนังสือในเล่มถัดๆไปของสำนักพิมพ์เราค่ะ โดย keyword ของสำนักพิมพ์ที่เกิดมาเป็นอ่านแล้วรวยก็คือ เราต้องการให้ผู้อ่านทุกคนนะคะที่ได้อ่านหนังสือของเรา แล้วก็ได้มีไอเดียแล้วก็มีเคล็ดลับบางอย่างในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาไม่มุมใดก็มุมหนึ่งเนี่ยค่ะเพราะฉะนั้นเราจะเชิญชวนหรือก็ทาบทามกูรูด้านนั้นๆค่ะมาออกหนังสือกับสำนักพิมพ์เราค่ะ
สำหรับคนที่ ได้หยิบหนังสือเรื่องนี้ไปอ่านนะครับมันคือ 29 กระบวนท่าแนวคิดในการหาเงินของผมนะครับผู้อ่านจะได้ความรู้กลับไปนะครับมันเป็นความรู้ในตลอดระยะเวลา 3 ปีนะครับที่ผมได้คลุกคลีกับการหาเงินโดยเขาเรียกว่าอะไรเต็มตัวนะครับแต่เป็นการหาเงินแบบที่ไม่ใช้เงินนะครับต้องบอกว่าไม่ได้ใช้เงินทุนเพราะว่าเราไม่มีนะครับมันอาจจะมีต้องใช้แรงบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ว่าผมพิสูจน์มาแล้วครับว่า3 ปีที่ผ่านมากับการปลดหนี้10 ล้านเราสามารถ ไม่ต้องใช้เงินได้แค่ลงแรงแล้วก็เข้าใจเขาเรียกว่า เราต้องเข้าใจผู้บริโภคต้องทำยังไงถึงจะเข้าไป ขายของได้อะไรเงี้ยครับ